ได้ ไม่เอา โถเอ๊ย ทำอะไรไม่ได้ดังใจเลย อะไรกัน ยัยพิงค์นี่กล้าตะโกนใส่แม่งั้นเหรอ ก็แหงอยู่แล้ว เอ๊ะ อะไรกันอะ ก็ยัยพิงค์สิคะ แก่แดดขึ้นทุกวันเลย ยัยพิงค์ทนไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงสิ ฮึ จะหนีออกจากบ้านให้ดู เอี๊ยด ที่นี่เหรอแคส คิดยังไงถึงมาเป็นครูสอนมารยาทเนี่ย ฮาบาเอล พี่ของแคส ช่วงนี้มันเบื่อน่ะ ฉันดูเหมือนครูสอนมารยาทหรือยัง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่อะ เหมือนพนักงานบัญชีมากกว่า ใส่ชุดไทยเข้าไปมันจะเหมือนกว่านะ ฮ่าฮ่า ไอ้พี่บ้า นึกภาพตัวเองไม่ออกเลยไฟ ยายพิงค์เป็นไงบ้างคุณ ฉันให้นั่งรออยู่ในบ้านห้องค่ะ เหลือแค่รอครูมารยาทมา ว้าย มาเร็ว เอ้ย เชิญค่ะ อุ๊ย แย่จังขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้เคาะประตู เป็นครูมารยาทเบอร์ไหนนะเนี่ย ไม่คิดเลยนะครับว่าจะมาเร็วขนาดนี้ แต่ผมว่ามันช้ากว่าไปสำหรับผมมืออาชีพนะ ทำอะไรน่ะ ก่อนที่จะเริ่มการอบรม คุณพ่อคุณแม่ช่วยดื่มเจ้านี่ให้หมดเลยนะครับ อุ๊ย อันที่จริงทางเราควรจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเครื่องดื่มมากกว่านะคะ ไม่ต้องกังทำอะไรทั้งนั้นครับ แค่ดื่มให้หมดก็พอ ฮึ น่าเบื่อ จะให้นั่งรอถึงไปไหนถึงไหน แอ๊ก สวัสดีจ้ะหนูพิงค์ ควับ ฮึ เวลาผู้ใหญ่ทักต้องพูดตอบว่าอะไรจ๊ะ โอ๊ย น่าเบื่อ ตึก เรื่องแบบนี้ใครๆก็รู้ ทำไมต้องเรียนด้วย ชึก กรี๊ด นั่งลง เวลาทำผิดต้องพูดว่าขอโทษค่ะ ไหนลองพูดสิ ขอ อึก แม่ ฉันบอกให้พูดขอโทษ ไม่ใช่เรียกแม่ไอเด็กบ้า อุ๊บ ดันเสียมารยาทเองซะเนี่ยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า sorry เสียเวลาน่ะ มาเริ่มฝึกกันจริงๆดีกว่า นี่คือเครื่องถอดเล็บ หนูบอกว่ารู้เล่นมารยาทใช่ไหม งั้นพี่จะถามหนู ถ้าหนูตอบผิด พี่จะถอดเล็บหนูทีละนิ้ว แต่ถ้าตอบถูก พี่ก็จะใจดีต่อเล็บคือให้ถึงจะตอบไม่ได้ก็เถอะ พร้อมนะ แย่แน่ ให้รอดแน่ สวัสดีครับ สวัสดีแกตอบช้าไปแล้ว กรี๊ด คุณชื่ออะไร ตอบช้ากลับ คุณเหยียบเท้าฉัน ลาก่อนค่ะ ผิด กลับ ไปดูคอนเสิร์ตกันไหม กรี๊ด กลับ นี่เป็นนิ้วสุดท้าย นิ้วก้อย เล็กที่สุด แต่เจ็บที่สุด ชั่วกั้นหายใจสักหนึ่งวิ ไม่ ไม่เอาแล้ว แควก ใจเด็กจริง มือขาดก็ไม่สน งั้นหรือ แม่พ่อ เป็นอะไรไปลูกรัก ลูกควรไปเรียนมารยาทนะ พ่อแม่เป็นอะไรกันไปเนี่ย รีบหนีเถอะเร็วเข้า ต้องขอบคุณพ่อแม่แกที่ทำให้แกเกมนี้สนุกขึ้นเยอะ จบแล้วนะ